Assassin's Creed Shadow จะมีระบบที่จะปรับตัวให้เข้ากับตัวละครที่เรากำลังเล่นอยู่ ไม่ว่าผู้เล่นจะเล่นคนใดคนหนึ่งตลอดทั้งเกม หรือเล่นสลับตัวละครไปมาก็สามารถทำได้ โดยประสบการณ์การเล่นก็จะ แตกต่างออกไป สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะฮะ ขอต้อนรับเข้าสู่ padzang Channel วันนี้เราก็จะมาอัปเดตในส่วนของระบบ gameplay อีกตัวหนึ่งที่ใน trailer นั้นอาจจะไม่ได้บอกกล่าวไว้นะฮะ ซึ่งบอกได้เลยว่ามันทำให้ข้าพเจ้านั้นแอบอึ้งเลยทีเดียวนะฮะว่าถ้าระบบนี้สามารถเป็นจริงได้บอกเลยว่าเหล่าเกมเมอร์นั้นก็จะไม่มีปัญหาในเรื่องของการเลือกตัวละครที่จะเล่นอีกต่อไปนะฮะ เพราะว่าข่าวล่าสุดเนี่ยได้มีการออกมาเผยว่าตัวเกม AC Shadow นั้นจะมีระบบอย่างหนึ่งที่จะสามารถปรับตัวให้เข้ากับสไตล์การเล่นของตัวละครนั้นๆที่เราเล่นอยู่ได้หมายความว่าไง หมายความว่าถ้าสมมติว่าเราเล่นเป็น naoe อย่างเดียวตัวเกมมันก็จะปรับตัวให้เข้ากับสไตล์การเล่นของ naoe นั่นเองนะ หรือบางคนที่อยากจะเล่นสไตล์บู๊ล้างผลาญแบบพี่ yasuke เนี่ย ตัวเกมก็จะมีการปรับตัวศัตรูและสภาพแวดล้อมนั้น ให้สามารถเข้ากับบริบทของพี่ yasuke ได้ หรือ quest ต่างๆเนี่ยอาจจะมีการปรากฏแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนให้เข้ากับตัวละครที่เราเล่นอยู่ในขณะนั้นนั่นเองนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวหัวข้อข่าวเป็นอย่างไรนั้น มาดูกัน อันนี้ก็จะเป็นสำนักข่าว Insider Gaming นะฮะ ก็จะเป็นเจ้าแรกที่พูดถึงเกี่ยวกับระบบเกมตัวนี้นั่นเองนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นข่าวเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะฮะ ซึ่งหัวข้อข่าวบอกว่า Assassin's Creed Shadow นั้นจะทำการปรับตัวให้เข้ากับตัวละครที่ Player กำลังเล่นอยู่นั่นเองนะฮะ อย่างที่บอกเลยซึ่งระบบนี้ไม่แน่ใจว่าภาคก่อนหน้านี้เคยมีแล้วหรือยัง เพราะว่าส่วนใหญ่ที่ผ่านมา Assassin's Creed นั้นตัวละครมักจะไปเล่นเป็นคนใดคนหนึ่งอย่างเดียวยาวๆเลย แต่ก็จะมีภาค Syndicate ที่ได้เล่นเป็นตัวละคร สอง คน ซึ่งบริบทและเหตุการณ์ก็จะเจอแตกต่างกันออกไปนะ แต่ในเวลานี้ Assassin's Creed Shadow ก็จะมีระบบนี้เข้ามาด้วย ซึ่งจะมีผลในแง่ของสไตล์การเล่น quest ต่างๆที่ได้รับรวมถึงเนื้อเรื่อง background ของตัวละครนั้นๆด้วยนะฮะ ในส่วนของรายละเอียดข่าวเป็นอย่างไรนั้น มาดูกัน อันนี้ข่าวก็จะเริ่มต้นด้วยความที่ว่าทาง Creative Director ของ AC Shadow นั้นก็ได้ออกมาเปิดเผยเลยว่า ตัวเกมจะมีระบบในการปรับตัวให้เข้ากับตัวละครที่คุณกำลังเล่นอยู่นั่นเองนะฮะ นี่บอกได้เลยว่าเป็นระบบที่น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะ ก็เชื่อว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีคุณผู้ชมหลายคนเนี่ยออกมาแสดงความวิตกกังวลที่ว่าถ้าเราไม่อยากเล่นเป็นพี่ yasuke ล่ะ แล้วเราเล่นเป็น naoe อย่างเดียวอ่ะจะสามารถเล่นได้ตลอดรอดฝั่งหรือไม่ เชื่อว่าข่าวอันนี้น่าจะมีคำตอบให้กับคุณผู้ชมแล้วนะฮะ เชื่อว่าหลายๆคนนั้นก็คงไม่อยากจะเล่นเป็น พี่ยาสุเกะนะจากด้วยประเด็นที่ผ่านมานะ หลายๆคนก็อยากจะบอยคอตเกมนี้เพราะการมีอยู่ของพี่ยาสุเกะนั่นเองนะ ซึ่งหลายๆคนก็มองว่าทำไมไม่เอาพี่ยาสุเกะออกล่ะทำไมไม่ให้เหลือไว้แค่นาโอเอะเพียงคนเดียวหรือแม้กระทั่ง อยากจะให้พี่แมคเคนยูเนี่ยมาเป็นตัวละครเอกแทนพี่ยาสุเกะด้วยซ้ำไปนะฮะจากข่าวที่มีการโปรโมท Assassin's Creed Shadow ที่ผ่านมานั่นเองนะฮะ หลายๆคนอาจจะสงสัยแล้วว่าเราจะเล่น AC Shadow เนี่ยได้อย่างไรในขณะที่ สอง ตัวละครนี้มีพื้นฐาน background ที่แตกต่างกันออกไปนะ รวมถึงตัว gameplay ด้วย ถ้าเกิดมีใครบางคนอยากจะเล่นเป็นแค่นาโอเอะเพียงคนเดียวล่ะ ซึ่งมีระบบการ stealth ที่โดดเด่นมาก หรือบางคนอาจจะอยากเล่นเป็นแค่พี่ยาสุเกะเพียงคนเดียวที่มีสไตล์การต่อสู้ที่ดุดันยิ่งกว่าใครนะฮะ เราจะสามารถทำได้หรือไม่ ซึ่งทาง Developer เนี่ยก็ได้ออกมาเปิดเผยแล้วว่าตัวเกมเนี่ยจะมีวิธีการที่จะปรับเปลี่ยนหรือเปลี่ยนแปลงไปตามวิธีการเล่นของ player คนนั้นๆนะฮะ ก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าใครเล่นเป็นนาโอเอะอย่างเดียว ตัวเกมก็จะปรับสไตล์การเล่นให้เป็นไปตามที่นาโอเอะสามารถทำได้ และอีกทางหนึ่งก็คือถ้าใครเล่นเป็นพี่ยาสุเกะอย่างเดียว ก็จะสามารถปรับเปลี่ยนแนวทางการเล่นให้เข้ากับสไตล์การเล่นของพี่ยาสุเกะนั่นเอง ซึ่งบอกได้เลยว่าสไตล์ของทั้งสองคนนี้ก็จะมีความแตกต่างกันออกไปอย่างสิ้นเชิงนั่นเองนะฮะ ในระหว่างการให้สัมภาษณ์กับทางสำนักข่าว Screen Rant นะฮะผ่านทาง Game Radar Plus เนี่ย ทางคุณโจนาธานดูมองเนี่ย ที่เป็น Creative Director ของเกมนี้นะฮะ ก็ได้ออกมากล่าวเกี่ยวกับระบบ สอง ตัวละครนี้ที่มีอยู่ในเกม AC Shadow เนี่ย บอกไว้คร่าวๆว่าทั้งพี่ยาสุเกะเองและนาโอเอะเนี่ย ก็จะมีสไตล์ gameplay ที่เฉพาะตัวและแตกต่างกันออกไป แต่ในส่วนของการเล่าเรื่องนั้นก็จะมีความสัมพันธ์กันนั่นเองนะฮะก็คือ complementary in narrative นะ ก็คือพูดง่ายๆว่าต่อให้เราเล่นฝั่งใดฝั่งหนึ่ง หรือเราเล่นแบบ balance กันไปก็คือเล่นสลับตัวละครกันเนี่ย ก็เท่ากับว่าประสบการณ์ในการเล่าเรื่องราวเนี่ยก็จะไม่ขาดตกบกพร่อง แล้วก็ยังมีความสัมพันธ์กันอยู่นั่นเองนะฮะต่อให้เราเล่นเป็นนาโอเอะอย่างเดียวเนี่ยเนื้อเรื่องของพี่ยาสุเกะเนี่ยก็จะไม่ตกหล่นไปนะฮะและอีกทางหนึ่งก็คือถ้าเราเล่นเป็นพี่ยาสุเกะอย่างเดียวเนี่ยเนื้อเรื่องของฝั่งนาโอเอะเอง ยังไงก็ต้องวนกลับมาหาเราอยู่ดีนะฮะประมาณนั้น เพราะฉะนั้นเขามั่นใจว่าการเขียนเนื้อเรื่องเนี่ยของทั้งสองคนนี้จะมีความสัมพันธ์กันและมีความสอดคล้องไปด้วยกันนะฮะไม่ตกหล่นแน่นอน ถึงอย่างไรก็ตามเนื้อเรื่องและ setting world ของตัวเกมเนี่ยก็จะมีประสบการณ์แตกต่างกันออกไปตามฝั่งของตัวละครที่เราเลือกนะก็คือมันจะเป็นหลักการของ two different sides ก็คือตัวละครทั้งสองตัวนี้ก็จะเจอประสบการณ์ที่แตกต่างกันออกไปตามเรื่องราวตามชีวิตของแต่ละคนนั่นเองนะ ซึ่งของนาโอเอะเองเราก็น่าจะทราบกันอยู่แล้วว่าเนื้อเรื่อง background ก็จะเป็นชิโนบิที่ถูกรับเลี้ยงมาโดยฟูจิบายาชินากาโตะหนึ่งใน สาม ยอดนินจาแห่งยุค ส่วนของพี่ยาสุเกะเองก็น่าจะทราบกันอยู่แล้วว่า เป็นคนนอกที่ถูกพามายังประเทศญี่ปุ่น แล้วก็เพื่อเอามาเข้าเฝ้าโอดาโนบุนากะนั่นเอง ซึ่งเขาก็จะเป็นคนแปลกหน้าแต่มีลักษณะของผู้มีเกียรตินะฮะ nobility กันเลยทีเดียว ทางคุณโดมองก็ได้บอกเพิ่มเติมว่าเขาชอบวิธีการที่ทั้งสองคนนี้ให้เสียงพากย์ที่แตกต่างกันออกไปนะฮะ มันทำให้เกิดความรู้สึกที่ว่า ในการเล่นตัวละครของสองคนนี้มองโลกของพวกเขาแตกต่างกันออกไปนั่นเองนะฮะพูดง่ายๆว่าถ้าเราเล่นตัวละครใดตัวละครหนึ่งอ่ะเราจะมองโลกผ่านตัวละครนี้ไม่เหมือนกันนั่นเองนะอารมณ์ประมาณว่าถ้าเราเล่นเป็นนาโอเอะเนี่ยก็จะมองโลกในอีก way นึงผ่านบทพูดผ่านบทสนทนาอย่างเงี้ยส่วนพี่ยาสุเกะเองมุมมองในการมองประเทศญี่ปุ่นเองก็แตกต่างกันออกไปนะฮะแต่ว่าในเวลาเดียวกันทั้งสองคนนี้ก็ต้องทำงานร่วมกันเพราะฉะนั้นเป้าหมายก็มีเพียงหนึ่งเดียวก็คือปลดปล่อยประเทศญี่ปุ่นจากเหล่าคอร์รัปชันต่างๆในยุคสมัยนั้นนั่นเองนะฮะทางคุณเดมอนได้กล่าวเพิ่มเติมว่าตัวละครทั้งสองตัวในเกม AC Shadow นั้นจะมีในส่วนของการแนะนำตัวที่เฉพาะทางนะฮะ Individual Introduction แล้วพวกเขาก็จะมี Quest Line ของตัวเองอีกต่างหากด้วยนะฮะนี่อันนี้ก็เป็นการ confirm ว่าถ้าใครอยากเล่นฝั่งใดฝั่งหนึ่ง Quest Line ที่จะได้รับนั้นก็จะแตกต่างกันออกไปนะฮะแต่อย่างว่าแหละก็คือไม่ว่าจะมี Quest Line ของตัวละครเฉพาะหรือ Quest Line ที่ต้องทำงานร่วมกันนะครับก็คือบอกได้เลยว่าประสบการณ์ของทั้งสองตัวละครนี้ก็จะไม่ขาดตกบกพร่องอย่างแน่นอนนะฮะแต่อันนี้ก็จะมีการกล่าวเสริมที่ว่าถ้าเราเล่นเป็นตัวละครตัวใดตัวหนึ่งอ่ะถ้ามี quest ที่เป็น quest ส่วนตัวเนี่ยก็จะไม่สามารถเล่นข้ามกันได้นะ อย่างเช่น ถ้าเราเล่นเป็นพี่ยาสุเกะเนี่ยก็จะไม่สามารถรับ quest ที่เป็น Personal ได้ของฝั่งนาโอเอะนั่นเองนะฮะในทางกลับกัน ถ้าเราเล่นเป็นนาโอเอะเนี่ยเราก็จะไม่สามารถรับ quest เรื่องราวของพี่ยาสุเกะได้อีกเช่นกันนะ อันนี้ก็ต้องคอยดูกันไปนะ ซึ่งคำกล่าวตอนนี้มันก็อาจจะเป็นการบอกในๆว่า ถ้าเป็นไปได้อยากให้เราเล่น อยากให้เราได้รับประสบการณ์ของทั้งสองตัวละครเลย เพราะว่าแต่ละคนนั้นเจอเรื่องราวที่มาที่ไปที่แตกต่างกันออกไปนั่นเองอะถึงอย่างไรก็ตามตัวแกนหลักของตัวเกมนี้ก็จะคอยเลือกตัวละครให้เราด้วยส่วนหนึ่ง เมื่อเราเลือกตัวละครได้แล้วเนี่ยตัวเกมก็จะพยายามปรับตัวให้เข้ากับวิธีการเล่นของเราอีกทีหนึ่ง ซึ่งอันนี้ก็เป็นการกล่าวโดยทางคุณดูมองนั่นเองนะ ซึ่งอย่างที่บอกฮะก็โดยเจตนาหลักๆของเกมนี้แล้วเนี่ย ก็อยากให้ player อย่างเราเนี่ยเล่นได้ทั้ง สอง ตัวละครนะฮะ แต่ก็พอเข้าใจได้ว่าในช่วงสถานการณ์ดราม่าของเกมนี้หลายๆคนนั้นไม่ค่อยอยากเลือกที่จะเล่นพี่ยาสุเกะสักเท่าไหร่นะ ก็อยากจะเล่นเป็นแค่นาโอเอะเพียงคนเดียวนะฮะ แต่ว่าอย่างที่ทางคุณดูมองเนี่ยเขากล่าวไว้ก็คือมันจะมีวิธีการที่จะปรับตัวให้เข้ากับสไตล์การเล่นของ player แต่ละคนได้นะ ก็คือถ้าใครอยากเล่นเป็นนาโอเอะเพียงคนเดียวตลอดทั้งเกมเนี่ยมันก็สามารถทำได้ เพียงแต่ว่า quest บางอย่างที่เป็นเนื้อเรื่องเฉพาะเนื้อเรื่องส่วนบุคคลเนี่ยหรือ personal quest เนี่ยก็ต้องเล่นได้แค่คนใดคนหนึ่งที่เราเล่นเท่านั้น แต่ถ้าเป็น quest เสริมอื่นๆ หรือ quest ที่ต้องทำร่วมกันเนี่ยก็ยังสามารถทำได้อยู่ ทางคุณโดมองก็ได้ไขความกระจ่างอย่างหนึ่งก็คือ มันจะต้องมีตัวเลือก สองสาม อย่างเกิดขึ้นเสมอในระหว่างการเล่นนะฮะเนี่ย a couple of choice here and there นะหมายความว่าในระหว่างการเล่นเนี่ยมันก็ต้องมีตัวเลือกอยู่แล้วว่าภารกิจนั้นๆ เราจะเลือกเล่นเป็นใครอย่างที่ตัว gameplay นั้นได้เผยออกมาส่วนหนึ่งนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ preview ก็ตามนะฮะก็จะมีบาง mission ที่เราสามารถเลือกได้ว่าเอ้ยเราอยากเล่นเป็นพี่ยาสุเกะเราชอบบู๊อ่ะก็เลือกได้ หรือ เราอยากลอบเร้นเราอยากซ่อนตัวในเงาอะไรเงี้ยก็เลือกเป็น naoe ได้เช่นกันนะฮะซึ่งภารกิจอะไรแบบนี้มันก็ยังมีเหตุการณ์ที่เราสามารถเลือกตัวละครได้อยู่แต่ด้วยเหตุการณ์แบบนี้มันก็อาจจะทำให้เหล่า player นั้นเกิดความสงสัยขึ้นมาว่าเอ๊ะมันจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวละครที่เราเล่นอยู่นะหรือมันจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวละครที่เราไม่ได้เลือกไว้ในเวลานั้นซึ่งทางคุณโดมองก็ได้ย้ำอีกว่าเหตุการณ์เหล่านี้มันไม่ได้ทำให้พวกเราเนี่ยพลาดในส่วนของเนื้อเรื่องใดๆที่จะเกิดขึ้นในเวลานั้นเลยนะครับหมายความว่าไงหมายความว่าต่อให้เราเลือกตัวละครตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยเราก็จะไม่พลาดเนื้อเรื่องที่อาจจะไม่ได้เล่นของอีกตัวละครหนึ่งก็เป็นได้ซึ่งเราเองก็ต้องรอดูอีกทีว่ามันจะเป็นจริงมากน้อยแค่ไหนซึ่งเขาจะปิดท้ายด้วยการที่ว่าทาง Developer เองเขาก็ไม่ได้อยากบังคับให้ผู้เล่นเนี่ยต้องแบ่งเวลาเล่นตัวละครทั้งสองตัวนี้แบบเฉลี่ยเฉลี่ยกันนะฮะ try to split the time ก็คือผู้เล่นเนี่ยก็จะสามารถตัดสินใจได้เลยว่าจะเล่นแค่ตัวใดตัวหนึ่งเท่านั้นหรือจะลองเล่นแบบ balance กันไปนะฮะก็คือเราสามารถเล่นแบบตัวละครสองตัวนี้สลับกันไปได้นะก็อันนี้ก็เป็นการยืนยันได้แล้วว่าทาง Developer เองก็ให้ความอิสระกับ Player อย่างเราเนี่ยได้ในระดับหนึ่งในแง่ของการเลือกตัวละครในการทำภารกิจนั้นๆนะฮะแต่เขาเข้าใจได้ว่าเจตนารมณ์เดิมก็คืออยากให้ Player อย่างเราเนี่ยเล่น AC Shadow ด้วยตัวละครทั้งสองตัวนี้เลยนะครับก็คือพูดง่ายๆว่าให้เล่นควบคู่กันไป ซึ่งในแง่ของการเลือกตัวละครในแต่ละภารกิจเนี่ย มันก็จะสร้างในส่วนของ playback value ได้ในระดับหนึ่ง หมายความว่าไง หมายความว่ามันจะสร้างสถานการณ์ที่ว่า เอ้ย เราอยากกลับไปเล่น mission เดิม แต่เราเลือกเป็นอีกตัวละครหนึ่งได้ไหม จากตอนแรกที่เราไม่ได้เลือกไว้ ก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นไปได้อยู่นะฮะ ซึ่งเราเองก็ต้องคอยดูดูอีกทีว่าเราสามารถ replay mission นั้นได้ด้วยตัวละครอีกตัวหนึ่งหรือเปล่า ถ้าทำได้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี เพราะอย่างน้อยเวลาเราเคลียร์ภารกิจใดภารกิจหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วเราเกิดความสงสัยว่า เอ๊ะ ถ้าอีกตัวหนึ่งเราเล่นในภารกิจเดิมเนี่ยจะเป็นอย่างไร ผู้เล่นก็จะสามารถเลือกกลับไป replay ภารกิจได้ โดยที่สามารถเลือกได้อีกตัวหนึ่งนั่นเองนะ ซึ่งในมุมมองของข้าพเจ้านั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ อย่างน้อยมันก็น่าจะมอบความอิสระให้กับการเล่นของเราได้ในระดับหนึ่งจากที่หลาย ๆ คนเคยกังวลว่าถ้าเราไม่อยากเล่นเป็นพี่ยาสุเกะทั้งเกมเนี่ยมันสามารถทำได้ไหม ก็คำตอบอยู่ในนี้แล้วฮะ ก็คือมันสามารถทำได้นั่นเองก็คือถ้าเราอยากเล่นแต่ naoe อย่างเดียวทั้งเกมตั้งแต่ต้นจนจบ ก็สามารถทำได้ ตัวเกมมันจะมีการปรับตัวในส่วนของตัว เอ็น พี ซี สภาพแวดล้อม mission อะไรเงี้ยให้เข้ากับบริบทของ naoe ฮะ ถ้าสมมติเราเล่นแต่ naoe อย่างเดียว และในทางกลับกันถ้าเราเล่นเป็นพี่ยาสุเกะแบบยาวๆเลยตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยก็คือบู๊ล้างผลาญไม่มีการซ่อนตัวใดๆทั้งสิ้นเนี่ยก็สามารถทำได้นะ เพราะว่าตัวเกมก็จะพยายามปรับตัวให้เข้ากับสไตล์การเล่นของเราเหมือนกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องคอยดูกันต่อไปในส่วนของตัวเกมเมื่อตัวเกมเต็มออกมาแล้วนั่นเองนะฮะว่ามันจะสามารถทำได้มากน้อยแค่ไหน ส่วนตัวของข้าพเจ้านั้นข้าพเจ้ามองว่า ไหนๆเขาก็ให้ทั้งสองตัวละครมาแล้วข้าพเจ้าก็อยากลองเล่นทั้งสองตัวละครไปเลยเพื่อให้ได้รับประสบการณ์การเล่น AC Shadow ได้อย่างเต็มที่ที่สุด เพราะว่าข้าพเจ้าเองก็ไม่อยากพลาดเนื้อเรื่องของตัวละครใดตัวละครหนึ่งไปนะฮะ อย่างน้อยเราก็จะพยายาม balance ทั้งสองตัวนี้ให้อย่างดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ ถ้าตัวเกมนั้นปล่อยออกมาให้เราเล่นแล้วนั่นเองนะ ก็เดี๋ยวยังไงเราก็ต้องคอยติดตามกันต่อไปในส่วนของตัวเกม AC Shadow ในครั้งนี้นะฮะ อย่างน้อยอัปเดตครั้งนี้ก็จะเป็นอัปเดตสั้นๆ เพื่อที่จะได้รู้ว่ามันมีทางเลือกให้กับ player อย่างเรานะ ในการเลือกตัวละครทั้งสองตัวเองไม่ว่าจะเป็น naoe หรือพี่ yasuke นั่นเองนะฮะ โอเคครับ ในส่วนของข่าว AC Shadow ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้แล้วนะฮะ ยังไงก็ขอบคุณคุณผู้ชมนะที่คอยติดตามข่าว AC Shadow ผ่านทาง Channel ของเรา ถ้าข้าพเจ้าอ่านข่าวผิดพลาดแต่ประการใด ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าคุณผู้ชมมีข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ได้อย่างเต็มที่ ภายใต้กฎของชุมชน แล้วก็คอมเมนต์ด้วยความสุภาพกันด้วยนะฮะ ถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบอยากให้เราเล่าข่าว AC Shadow ต่อก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันเยอะๆนะฮะ สำหรับวันนี้โจ padzang ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในข่าวถัดไป สวัสดีครับ